น้องแพรวารู้หรือไม่ว่าที่ไทยเนี่ย มีครบทุกเทศกาลนะคะ น้องแพรวา วันเด็กที่ผ่านมาก็แล้ว แต่วันนี้เป็นวันครูจ้า วันครูหนำซ้ำยังมีวันแรงงาน วันพ่อวันแม่ด้วยนะ และวันธัญพืชอีกเยอะแยะ คือให้ประโยชน์ ให้คุณค่าทุกชนิดเลย มีที่ไหนบ้าง นอกจากประเทศไทยนะ น้องแพรวา อันนี้คือเป็นคำถามจากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้คอมเมนต์บอกน้องแพรวานะคะ แล้วน้องแพรวาก็จะขอถามพี่ๆ เอฟ ซี ว่าวันครูเนี่ย มีมานานหรือยังนะคะ น้องแพรวาอยากจะถาม ซึ่งน้องแพรวายังไม่ได้ไปหาดูประวัติเลยทุกคน เดี๋ยวว่างๆ จะไปหาดูประวัติว่าวันครูนี่มีมาเนิ่นนานหรือยัง แต่ถามว่าที่บ้านน้องแพรวามีไหมวันครู มีนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้วันครูนี่คือมีนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวนี้นะทุกคน น้องแพรวาก็ต้องกราบสวัสดีจ้า พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สบายดีเด้อ พี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งลาว และก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย แล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้า ทุกท่านคะ มื้อนี้ก็เป็นวันครูนะคะ น้องแพรวาก็จะมาพูดเหตุถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับครูเนาะ ว่าทำไมถึงต้องมีวันครู แล้ววันครูเด็กนักเรียนทางฝั่งไทยเขาน้อมระนึกถึงอะไรเกี่ยวกับครู แล้วก็มีอะไรอยากจะให้ครูไหม คือเอาจริงๆ นะ ในในเรื่องนี้น้องแพรวาก็พอมีความรู้สึกบ้าง เพราะว่าที่ลาวก็มีวันครูเหมือนกันเนาะทุกคน มีวันครูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในวันครูอะเราก็ไม่รู้จะให้อะไรครูเนาะ เพราะว่าตอนที่น้องแพรวาเป็นเด็กๆอะ น้องแพรวาก็เป็นคนยากจนนะทุกคน เราแทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะ อาหารการกินข้าวก็ขาดแคลนเนาะตอนเด็กๆอะ แต่สิ่งหนึ่งที่น้องแพรวาจำได้คือน้องแพรวามีต้นส้มโอ <laughs> จะเอาส้มโอไปให้ครู แล้วก็จะเด็ดดอกไม้ <laughs> จากข้างทาง <laughs> ไปมอบให้ครูเนาะ แล้วก็จะอ่าจะห่อใส่ใบอ่าใบตองนะทุกคนค่ะ เอาใส่เอาดอกไม้เป็นช่อ แล้วก็ห่อใส่ใบตอง แล้วก็เอาส้มเอาผลไม้เอาส้มโอ ผลไม้ไปให้คุณครู นอกนั้นเราก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความทรงจำที่ดี แต่ที่ไทยเนี่ยก็จะมีแล้วแต่ คือเขาจะไม่เน้นเรื่องการที่เราจะให้อะไรมากเท่าไหร่ แต่จะเน้นด้วยการระลึกถึงบุญคุณคุณครู แต่ว่าที่ไทยนี่คือเขาสำนึกมาก คือการที่แบบว่า อ่า ยังไงอะ ว่าครูเนี่ยมีคุณค่าและก็มีประโยชน์กับเขา ถ้าไม่มีคำว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแม่พิมพ์เนาะ แม่พิมพ์แห่งชาตินะทุกคน คือเป็นคือเขาจะยอมเสียสละเพื่อลูกศิษย์ บางคนก็ยอมเสียสละเพื่อลูกศิษย์จริงๆนะ อย่างเช่นเคสหนึ่งเนาะที่ได้มาสอนงานสอนการเรียนพิเศษของน้องเชอ ซึ่งเด็กนักเรียนอยู่อยู่อยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็แบบว่า พูดง่ายๆคือเป็นเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนทุกคนค่ะ แต่เชื่อไหมคะ ครูก็ยังให้การแบบว่าใส่ใจพยายามจะสละเวลาเพื่อที่จะช่วยเหลืออยากจะให้เด็กนักเรียนที่เขารักน่ะมีความรู้ที่เกี่ยวกับตัวเองให้ได้มากๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้แพรวาเชื่อว่าค่ะ ที่ไทยเนี่ยคือมีเยอะนะคะ มีเยอะมาก แพรวาได้สัมผัสได้ แล้วเชื่อไหมคะว่าเวลาที่อ่าถ้าสมมติว่านักเรียนของเขาเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนหรือเรียนไม่ได้ เขาก็จะรู้สึกแบบว่าหดหู่ใจมากๆ หดหู่ใจยังไงคือคือมันคือคุณครูเนาะที่ไทยเขาจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าอยากจะให้เด็กนักเรียนที่คุณครูสอนเนี่ยอ่ามีความพัฒนาจริงๆ คือเขารักอ่ะเป็นเหมือนแม่ไก่อ่ะเป็นเหมือนแม่ไก่นะทุกคนคือพาลูกไปเนาะออกอ่าออกลูกมาแล้วก็ยังพาลูกไปหาอ่าอาหารการกินสอนวิธีแล้วก็เขี่ยหาวิชาหรือว่าความรู้หรือว่าอาหารให้แก่ลูก ซึ่งอันนี้ไม่ว่าไม่รู้ว่าน้องแพรวาเปรียบเทียบถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนั้นเลยก็เหมือนว่ารักแล้วก็เอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆเลย อันนี้คือครูบางท่านก็ทำอาอาชีพของครูด้วยความรักและความศรัทธามากๆเลยนะพี่น้องคะขอชื่นชมเนาะและเพราะเหตุนี้การศึกษาที่ไทยถึงได้อ่าพัฒนาเพราะว่าถ้าทำไม่ได้ก็คือจะเปิดอกคุยกันเลยเขาก็จะต้องอ่าถามผู้ปกครองถามอะไรว่าแบบนั้นแบบนี้นะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยคือน้องแพรวาเจอเองกับตัวถึงได้กล้าพูดนะคะว่าครูใส่ใจเด็กนักเรียนจริงๆคือเวลาที่สอนเด็กนักเรียนแล้วเด็กเด็กไม่เข้าใจเด็กไม่รู้เรื่องครูก็จะพยายามหาวิธีค้นหาวิธีเทคนิคในการสอนในการเรียนนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะครูประจำชั้นเนี่ยคือต้องมีความรับผิดชอบมากๆอันนี้ก็คือเป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงๆแล้วก็เชื่อค่ะว่าเด็กไทยก็เคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวครูอย่างเช่นเนาะบางท่านเนี่ย รู้ว่าครูอ่ะมีจุดบางอย่างเช่นเนาะก็คืออย่างที่ในโฆษณาใช่ไหมคะ ครูท่านหนึ่งที่ตาบอดอ่ะแต่ว่าอยากจะเป็นครูอยากจะสอนนักเรียน ตอนแรกก็เด็กก็ไม่ชอบคิดว่า อ่ะครูตาบอดแล้วจะมาสอนนักเรียนได้ยังไง แต่พอครูได้ใช้ความพยายามว่าถึงครูจะมองไม่เห็น แต่ครูก็สามารถที่จะสอนนักเรียนได้ แล้วก็ให้นักเรียนยอมรับในตัวของเขา เพราะว่าเขาก็มีความรักในอาชีพของครู เรื่องราวนี้นะทุกคนที่เกี่ยวกับโฆษณาน้องแพรวาฟังแล้วแบบซึ้งเลยนะ ซึ้งจนน้ำตาไหลเลยคือตอนนั้นโอ้โหเราก็นึก แล้วถามว่าน้องแพรวาก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้นไหม แล้วก็เคยเจอในเหตุการณ์นั้นไหม ในมุมมองคือความคิดในครูน้องแพรวาก็รักครูนะ คือเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่น้องแพรวาเป็นเด็กเนาะ แล้วก็เรียนอยู่ประถม อยู่ประมาณปสองทุกคนชั้นปสอง แล้วทีเนี้ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เข้ามา เขาไม่ได้เข้ามาเรียน แล้วทีนี้เขาก็มาแอบดู มาแอบดูเราเรียนเป็นผู้ชายเนาะ แล้วเราก็ไม่พอใจที่เขามาแอบดูเราเรียนไง เราก็เลยพูดไม่เพราะกับเขา และเขาก็จะอาจจะมาทำร้ายเรา ก็จะมาเข้ามาต่อว่าเรา ครูก็ห้ามปราม ซึ่งตอนเด็กๆอะแพรวาเป็นเด็กที่แก่นมาก เป็นเด็กที่ดื้อนะ พอโตขึ้นมาเราถึงรู้ว่าโอ้ที่ครูคอยบอกครูคอยสอนเนี่ย เพราะว่าครูอยากจะให้เราเป็นหนังสือ อยากจะให้เราตั้งใจเรียน ซึ่งก็มีครูคนหนึ่งที่น้องแพรวารักแล้วก็ศรัทธาคุณครูของท่านนั้นมากเลย แต่ว่าตอนนี้ครูก็ไม่ได้อยู่แล้วทุกคนก็ก็จากไปแล้วเนาะ แต่ก็ยังระลึกถึงคุณงามความดีที่ครูเคยสอนแล้วก็เคยดูแลมอบให้น้องแพรวาเนาะตอนตอนที่อยู่ปปสองทุกคนค่ะนี่แหละค่ะแพรวาก็เชื่อว่าครูเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทั้งเป็นทั้งลาวแล้วก็ทั้งทางฝั่งไทย ครูดีๆที่รักลูกศิษย์แล้วก็สอนลูกศิษย์อยากให้ลูกศิษย์มีความรู้มีความพัฒนาที่ดีนี่อยากเห็นลูกศิษย์มีอนาคตที่ดีนี่มีเยอะมากๆนะคะพี่น้องค่ะ แล้วพี่พี เอฟ ซีล่ะค่ะ เคยเจอครูแบบน้องแพรวาเราบอนะคะ แต่ว่าน้องแพรวาเชื่อว่าน้องแพรวาเจอแล้วนะทุกคนเนาะเป็นแนวไหนนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องวันครูนะคะ พี่น้องเนาะโอเคจ้ะคลิปนี้พี่นี้นะคะน้องแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะรู้สึกว่าจะปวดกล้ามเนื้อมากๆแล้วทุกคนค่ะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนาะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ขอนอนพักผ่อนก่อนเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี